สวัสดีครับกับผมตัวแทนจากวิทยาลัยเทคนิคทุ่งสงวันนี้จะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ ประเภทที่ ห้า สิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อสุขภาพ เครื่องตรวจปัสสาวะวิเคราะห์สุขภาพ สองพันยี่สิบห้า Urine Test Analysis Machine สองพันยี่สิบห้า โดยจะมีส่วนประกอบหลักดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง เครื่องตรวจจับอุณหภูมิ สอง เครื่องหน้าจอแสดงผลและปรินเตอร์ สาม ชุดควบคุมเซ็นเซอร์ และ สี่ เซ็นเซอร์ตรวจจับค่า พี เอช ครับ และจะมี ขั้นตอนการทำงานดังต่อไปนี้ครับผม โดยขั้นตอนการใช้งาน ขั้นตอนแรกทำการเปิดสวิตช์ตัวเครื่อง และตัวเครื่องจะทำการตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย สอง ฝาจะเปิด ขึ้น ให้รอสัญญาณเตือน และทำการเทปัสสาวะลงไป รอตัวเครื่องประมวลผลประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที หลังจากนั้น ฝาจะปิดลงและจะแสดง ค่าบนหน้าจอแสดงผลและพิมพ์ออกมา ในกระดาษให้เรา และมีเสียงพูดเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษ หลังจากนั้นตัวเครื่องจะทำการตรวจล้างตัวเองโดยอัตโนมัติอัตโนมัติครับ ก่อนทดลองใช้งานผมขอแนะนำอุปกรณ์ดังต่อไปนี้นะครับ สวิตช์ปุ่มเปิดและชุด ตรวจจับอุณหภูมิ หน้าจอแสดงผลและปรินเตอร์ ส่วนด้านใน จะมีชุดควบคุมเซ็นเซอร์นะครับ และเซ็นเซอร์ตรวจจับค่า พี เอช และถังน้ำดี ไว้สำหรับล้างตัวเครื่อง ถังน้ำเสียไว้สำหรับดูดสิ่งที่ตรวจจับเสร็จแล้วครับผม และมีขั้นตอนการใช้งานดังต่อไปนี้ครับ
ทำการเปิดสวิตช์ รอเครื่องประมาณ ห้า วินาที
โอเค
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โถปัสสาวะตรวจสุขภาพค่ะ
และรอสัญญาณดังครับโอเค
ทำการนำปัสสาวะเทลงไปในเครื่อง รอเครื่องประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที
ปัสสาวะของคุณผิดปกติมีค่าเป็นเบส ควรไปพบแพทย์เพื่อไปวินิจฉัยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
Your urine is irregular, alkaline, should see a doctor.
ตัวเครื่องจะทำการแสดงผลขึ้นหน้าจอและมีปรินเตอร์ออกมาเป็นค่าเบื้องต้นให้เรารู้ โดยจะมีเสียงพูดเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษให้เรารับฟังด้วยครับ หลังจากตัวเครื่องปิดฝาลงตัวเครื่องจะทำการทำความสะอาดตัวเองด้วยอัตโนมัติครับ
ค่า พี เอช ที่ต่ำกว่า ห้าจุดห้า คือปัสสาวะที่ผิดปกติควรไปตรวจร่างกาย และค่า พี เอช ที่อยู่ระหว่าง ห้าจุดหก และ เจ็ดจุดห้า คือค่า พี เอช ที่คือค่าปัสสาวะที่ปกติ ค่า พี เอช ที่อยู่มากกว่า เจ็ดจุดหก คือปัสสาวะที่ผิดปกติควรไปตรวจร่างกาย ขอบคุณครับ
พวกเราขอทำการจบการนำเสนอแค่นี้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ